มีการเรียกรับเงินจริงไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ศรีโยนเงินทิ้งข้างบ้านทำไมครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะ เขาเนี่ยอยู่ๆก็เอาเงินไปแขวนไว้
อืม
แฟนผมก็ไม่รู้ก็เอามาให้ผมดูผมว่าเฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยแหละผมก็ต้องเอาไป ปัดออกไปก่อนก็เท่านั้นเองนะครับ
อืม
เสียขวัญและกำลังใจไหมครับ
มาก็ตกใจฮะแต่ไม่เสียขวัญยังยังมีกำลังใจ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อมั่นว่า เอฟ ซี ผมทั่วประเทศก็ยังคงให้ความเชื่อมั่นผม แล้วก็พร้อมจะเดินเคียงคู่ไปกับผมในการทำงานในการที่จะส่งข้อมูล ในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะข้าราชการนักการเมืองที่อาจจะประพฤติมิชอบนะครับ ซึ่งก็เป็นฟิลที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
พี่ศรีกำลังมองว่าตนเองกำลังถูกกลั่นแกล้งเหรอคะ
มุม
แน่นอนฮะ
จากใครคะ
ก็ผู้ที่สูญเสียอำนาจผู้ที่ถูกผมตรวจสอบมาโดยตลอดนะฮะตลอดเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมสามารถล้มใครไปได้เยอะแยะมากมาย
หมายถึงผู้
ทั้งพรรคการเมืองทั้งนักการเมือง
หมายถึงผู้เสียหายในคดีนี้ไหมคะ
ผู้เสียหายในคดีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็ส่งข่าวให้กับผู้สื่อข่าวว่าผมจะตรวจสอบเขาอย่างเข้มข้นนะฮะเขาเองก็ต้องปริวิตกแล้วก็พยายามหาหนทางในการที่จะล้มผมให้ได้หาเหตุนะฮะ
ยืนยันว่ามีข้อมูลหลักฐานที่จะไปหักล้างใน
แน่นอนฮะผมมีข้อมูลที่ชัดเจนในการที่จะหักล้างเหล่านี้ได้นะครับผมมีความเชื่อมั่น ผมขอให้พี่น้องเราท่านสื่อมวลชนแล้วก็ เอฟ ซี ผมทั้งประเทศเชื่อมั่นนะว่าผมสามารถที่จะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็สามารถที่จะชี้แจงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็กระบวนการยุติธรรมนี้อย่างเชื่อมั่นผมเดินเข้ามาในตึกนี้ผมบอกให้เชื่อมั่นศรีสุวรรณศรีสุวรรณยังจะทำหน้าที่นี้ต่อไปไม่หยุดหย่อนฮะไม่หยุดหย่อนขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ